ลูกไม่สบายบ่อยมากๆเลยค่ะคุณหมอทำยังไงดีคะ อันนี้เป็นคำถามจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณหมอจะแนะนำว่าจริงๆแล้วอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบายในเด็กเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียน ก็จะมีโอกาสพบปะเพื่อนฝูง มีโอกาสสัมผัสเชื้อโรคได้บ่อยครั้งนะคะ โรคที่พบไม่ง่ายก็คือโรคหวัด เด็กบางคนเนี่ยเป็นโรคหวัดบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นหายแล้วก็ไปสัมผัสเชื้ออีกแล้วก็เป็นอีกนะคะบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปวดหัวมากเพราะเชื้อลุกลามเนี่ยจนถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเลย คุณหมอจะมาแนะนำตัวยาสำหรับเด็กในเชิงแพทย์แผนไทยตัวหนึ่งก็คือยาแสงหมึกนะคะ ยาแสงหมึกเนี่ยสามารถใช้กับเด็กที่มีอาการตัวร้อน ไอ มีเสมหะ หรือแม้กระทั่งมีอาการเป็นแผลในช่องคอนะคะ ในในลำคอ มีอาการเจ็บคอ รวมถึงท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้ด้วย ตัวยาหลักเนี่ยในยาแสงหมึกเนี่ยก็คือจะมีหมึกหอม แล้วก็พวกลูกจาน ดอกจาน กระวานกานพลู และใบพิมเสน และก็อื่นๆ ใช้สำหรับกวาดคอเด็กนะคะวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็รับประทานทุกๆสามชั่วโมง ตัวยาตัวนี้เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยหายเร็ว แล้วก็ฟื้นร่างกายได้เร็วนะคะ ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมดความกังวลในสุขภาพของลูกไปได้ค่ะ